This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง I am CHANAPEE กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะมารีวิวรถแมพ Driving Empire นะครับผม อะไรนะซาเวตไฟรามก็อัปเดตมาแล้วแหละ แต่ขอแบบนี้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้ผมติดแบบนี้มากเลยนะครับ มีรถใหม่มา 3 คันนะครับผม มีรถ Track Pass ที่ต้องเติม แล้วก็รถ limited 2คันนะครับผม ส่วนรถที่เพิ่มเข้ามาแบบ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ขอเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อาจจะแหลกๆเล็กน้อยนะครับผม พอดีว่าผมไปโหลดพวกเกมอะไรอย่างงี้มา นี่นะครับผมเราไปที่ Limited Vehicle นะครับผม นี่จะมี2คันนี้ บุกติอะไรก็ไม่รู้นะครับผม กับปอร์เช่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นรถ limited นะครับ อันนี้มา3วัน อันนี้มา อันนี้อีก3วัน คันนี้จะไม่สามารถซื้อได้ แต่คันนี้อีก22ชั่วโมง คันนี้จะไม่สามารถซื้อได้นะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำคือเอาคันนี้ก่อน คันนี้นะครับผม คันนี้เป็นรถแรลลี่ของปอร์เช่นะครับผม สีมีตามนี้ ขาว เทา อ๋อ ไอ้นี้มันเปลี่ยนได้แค่4ล้อนะครับผม อันนี้มันเป็นลายพิเศษมาแล้วนะครับ แล้วก็ดำ แล้วก็นี้ อะไร เหมือนสีเขียวนะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คันนี้เปิดประตูได้ด้วยนะ นี่มีกระโปรงหน้าที่ข้างในไม่มีอะไรเลย ก็ภายในที่เกมนี้เขาไม่ค่อยจะใส่ใจภายในเท่าไหร่ จะใส่ใจภายในเฉพาะบางคันนะครับผม เดี๋ยวภายในให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้เป็นห้องเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้เครื่องยนต์วางหลังนะครับ ข้างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเครื่องอะไรนะครับผม top speed อยู่ที่ 296 กิโลเมตรนะครับผม เร่ง0 ถึง 100ภายใน 3.7 วิ Handling หรือว่าการควบคุมอยู่ที่ 51% นะครับผม ไปดูคันต่อไปกันเลย คันนี้ อันนี้ปกติอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่ามันล่อไปปี 2024 แล้วนะครับผม ปัจจุบันนี้เราอยู่ปี 2022 กันอยู่เลยนะครับ โอเค งั้นเรามาเปลี่ยน งั้นเราให้ดูสีกัน ขาว เดี๋ยวผมไม่พูดสีนะ เดี๋ยวผมพูดผิด ทีนี้ นี่ นี่ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ดูดุมากเลย ก็อันนี้ อันนี้ โอเค ต่อไปสีล้อนะครับผม แล้วก็มาดูสตาร์ทเครื่องกันครับผม ไอ้ตรงนี้มันต้องเขียนว่าปกตินะครับผม แต่ว่าเขาเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียงเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ เรามาเปิดประตูกันดีกว่า คันนี้เปิดได้แค่ประตูนะครับผมจะเปิดกระโปรงหน้ากับอันนี้ไอ้กระโปรงหลังไม่ได้นะครับผม เพราะเกมเขาไม่ได้ทำมานะ อันนี้เป็นรถเปิดประทุนที่ปิดหลังคาไม่ได้นะครับผม top speed อยู่ที่ 447 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ 0 ถึง 100 2.3 วินะครับผม Handling อยู่ที่ 70% นะครับ ราคาก็ตามนี้เลย 8 ล้าน ส่วนในคันนี้ราคาผมตีว่า 6 ล้านนะครับผม ถ้าให้แนะนำผมว่าซื้อคันนี้ก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ 3 วัน 3 วันฟาร์มทันนะครับผม ผมฟาร์ม 2 วัน 2 วันได้ 10 ล้านนะครับผม อันนั้นก็ซื้อคันนี้ก่อน ผมแนะนำซื้อคันนี้ก่อน เพราะว่าอีก 22 ชั่วโมงมันก็ไปแล้ว ประมาณพรุ่งนี้ตอนเย็นๆ คันนี้น่าจะไปนะครับผม รถ New Vehicle กัน อันนี้เป็นรถใหม่ทั้งหมดนะครับผม อันนี้ก็มีอยู่ 5 คัน รวมอันนี้เป็น 7 คันนะครับผม อัปเดตนี้มีรถใหม่มา 7 คันนะครับ แต่ว่า ซื้อให้ดูทั้งหมดไม่ได้นะ เพราะว่า ตังค์ผมเหลือน้อยแล้ว ที่จริงก็ซื้อได้เลยแต่ว่า ขอให้ดูแค่ในโชว์รูมพอนะครับผม อันนี้ก็เป็น Porsche นะครับผม คัน เดียวกับตัว Limited เลย แต่ตัว Limited จะมีลายพิเศษนะครับผม ส่วน Porsche คันนี้ไม่มีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม มานี้ เดี๋ยวไม่ใช่ เขาใช้ texture เดียวกันหมดเลยนะครับผม แต่ว่าตัว Limited จะมีลายที่เขาทำ พิเศษมานะครับผม ลายนั้นไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ ส่วนสีก็มีตามนี้นะครับผม สีตัวรถ ประมาณนี้นะครับผม สีล้อ ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องก็เดี๋ยวให้ฟังใหม่อีกทีก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียงเครื่องของเจ้า Porsche ที่ไม่ใช่ตัว Limited นะครับผม แต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันนะ แต่แค่ว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัว Limited นะครับ สเปคก็ ความเร็วสูงสุดที่ 316 กิโลเมตร 0 ถึง 100 37 วิ Handling 52% คันนี้ Handling มากกว่าตัว Limited 1% นะครับผม ราคาตีว่า 2 ล้านเลย นะครับ คันต่อไปคันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ผมให้เดานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็น McLaren GT มั้งนะ ขอวงเล็บไว้ตัวโตเลยว่ามั้งนะครับ สีมีตามนี้ ประมาณนี้นะครับผม สีล้อ ส่วนเปิดประตูก็ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้กระโปรงหน้ามีอะไร เครื่องเหมือนเขาจะไม่เห็นเครื่องนะครับผม ภายในก็มีประมาณนี้ ภายในเหมือนจะสวยอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องกันครับผม ประมาณนี้นะครับ top speed อยู่ที่ 326 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 103.7 วิ handling 56 60% นะครับผม ราคา 200,000 นะครับ คันนี้เป็นตัว แข่งนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปอร์เช่รุ่นอะไรนะ แต่ว่า ถ้าชื่อเกมคือว่าเป็นปอร์เช่ 4.0 RS แต่ว่าชีวิตจริงไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวอะไร นะครับ อันนี้เนี่ยมี body kit ด้วยนะครับผม คันนี้แต่ง body kit ได้ด้วยนะ สีนะครับผม อันนี้มีสีที่2ด้วยนะครับ สีที่2เป็นตรงกระจกแล้วก็ roll bar ภายในนะครับ สี่ล้อนะครับ top speed อยู่ที่316กิโล318 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม0 100 2.9 วิ handling 78% คันนี้เป็นรถ สนาม circuit หรือว่าสนาม Country Lake หรือว่า Around the World นั่นก็ได้นะครับผม ผมว่าคิดว่าคันนี้น่าจะเป็นตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นใหม่อย่างมาก นะครับผมที่ต้องการฟาร์มสนาม 1 แล้วก็สนาม 4 นะครับ ส่วนเปิดประตู หน้าภายในสวยอยู่นะ นะครับผมนี่ดูภายในนะครับผม ไอเกมนี้มันซูมไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ภายในวันนี้นะครับ เปิดประตูได้ซ้ายขวานะครับผม ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียงเครื่องของเจ้า Porsche คันนี้นะครับ ราคา 400,000 นะครับผม คันนี้เป็น Koenigsegg อะไรไม่รู้ แต่ว่าไม่น่าใช่ชื่อจริงนะครับผมน่าจะเป็น Koenigsegg อะไรไม่รู้ แต่ว่าเป็น Koenigsegg แหละ เพราะว่าในเกมนี้เขาชื่อว่าเอกมันเป็น Koenigsegg นะครับ นี่ ไอคันนี้นี่ผมตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว limited เหมือนบูกติคันนี้ แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับผมคันนี้ไม่ได้เป็นตัว limited เสียดายนะครับผมเสียดายแบบมากๆเลยนะครับ สีก็ตามนี้ คันนี้เป็นสีที่2ด้วยนะครับ อ๋อ สีที่2อยู่ตรงจุกล้อนะครับผม งั้นผมให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่า เนี่ยมันแค่จุกล้อนะครับผมในตรงเนี้ย ผ่านไปนะครับ สีล้อนะครับผม นะครับ แล้วก็ นี่เปิดได้ตามนี้เลย ข้างหน้า ภายในไม่ค่อยสวยนะ ดูทรงดิ ผมภายในมันไม่ค่อยมีไม้เข็มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับผม ส่วน top speed อยู่ที่ 456 452 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 2.8 วิ Handling 7.8 เอ้ย 78% นะครับผม ราคา 4 ล้าน สตาร์ทเครื่องกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียงเครื่องของเจ้า Koenigsegg คันนี้นะครับ ส่วนคันนี้นะครับผมเป็นรถ track part นี่นะครับ เป็นรถ track part นั่นก็คือเพื่อนๆต้องเติมนั่นเองนะครับผมราคาอยู่ที่ 125 Robux ตีเป็นเงินไทยอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะผมเคยเติมไว้นานเหลือเกินแล้ว นะครับผมสีก็ นี่ อันนี้มีสีที่2ด้วยนะครับ สี่ล้อนะครับ แล้วก็ ส่วนคันนี้ มี body kit ด้วยนะครับผม เน่ดูฉากเปิดประตูสักก่อนนะว่าเครื่องบินรบ นะครับผมนี่ดูอีกทีนะ นี่อันนี้นะ ฟืบเลื่อนออกมานะครับผม เป็นไงโคตรสวย ภายในอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะเพราะผมซื้อมาแล้ว นะครับผม top speed อยู่ที่ 399 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 2.2 วิ Handling 96% นะครับผม ส่วนเสียงสตาร์ทมาดูกัน ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ราคา 15 ล้านนะครับผม 15 ล้านแบบว่าเพื่อนๆต้องมี track part ด้วยนะครับ คันนี้วงเล็บไว้เลยนะครับผมว่า track part นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับผม ถ้าผมไอ้ปกติคันนี้มันคล้ายอยู่คันหนึ่ง มันคล้ายไอ้ปกติ อยู่คันหนึ่ง นี่มันคล้ายคันนี้นะครับผมไฟหน้าอะไรเงี้ย เป็นรถวันคริสต์มาสนะครับผมเป็นรถที่โคตรจะหายากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีหรอกนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวภายนอกที่ผมซื้อกันมานะครับผม เริ่มจากปกติก่อนเลย เสียงเครื่องเราให้ฟังกันไปแล้วนะครับผม ไฟหน้าประมาณนี้ นะครับ ผมขอไปที่ที่มันไม่มีคนก่อนนะครับ ขอไปที่ที่มันไม่มีคนก่อนนะครับผม เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีคนตามมาป่วนเรานะครับผม ตรงนี้ละกันมีไฟเยอะๆ ไฟหน้าพึ่ง อย่างนี้นะครับผม ส่วนข้างหลังก็จะติดแบบ ส่วนไฟเลี้ยว ข้างหน้าแบบนี้นะครับผม ข้างหลังมันจะขึ้นนิดเดียวนะครับผม อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ส่วนเกียร์ถอย ไอ้คันนี้ไม่มีไฟถอยเหรอ เออใช่คันนี้ไม่มีไฟถอยนะครับ ส่วนต่อไปปอร์เช่คันนี้ เปิดไฟปึ้ง นี่นะครับผมเจ้ากบคันนี้แล้วก็ อะไร นี่ไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต้องขึ้นตรงตาชิวนี่ด้วย นะครับแล้วก็มีบนหัวนี้ด้วยที่ไฟมันขึ้น นะครับผมไฟ เวลาเปิดไฟ หน้าครับมันจะขึ้นข้างหลัง แบบตรงนี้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 นะครับ ไฟเลี้ยว ข้างหลังแบบนี้ ข้างหน้าก็ แบบนี้นะครับผมข้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟถอย โอเค ไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟเวลาเหยียบเบรกจะเป็นแบบนี้นะครับผมไฟเวลาเหยียบเบรกนะ เวลาเหยียบเบรกจะขึ้นแค่ตรงนี้และตรงนี้ จะขึ้นแค่ตรงไฟหลัก ไฟถอยไอไฟพวกเนี้ยนะครับแล้วขึ้นตรงตาเชลนะครับผม แต่ว่าตรงไฟตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับตรงนี้จะ ขึ้นเวลาเปิด ไฟเท่านั้นนะครับผมกดตัว L นะครับแล้วก็ตรงนี้จะขึ้นมานะครับผม คันหนึ่งก็เป็นนี้ คันนี้อาจจะไม่เห็นอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็นรถที่ เขาเน้นแข่งเขาไม่เน้นสวยนะครับเขาเน้นลู่ลมพวกอะไรงั้นมากกว่า นะครับผม ขอเปิดประตูไปลงดูก่อนนะ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เหมือนเป็น F1 เลยนะครับผม ภายในประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็มาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าเปิด ไฟหน้าตรงนี้นะครับตรงเส้นตรงนี้ นะครับ ไฟหลังเวลาเปิดไฟหน้าเป็นแบบ นี้ตรงนี้จะขึ้นมานะครับผมตรงจุดๆแบบเนี้ย ไฟเลี้ยว ตรงเป็นตรงนี้นะครับผม เป็นสีแดงนะไฟเลี้ยว ข้างหน้าไม่มีไฟเลี้ยวนะครับผมไฟถอยคันนี้ก็ไม่มีนะครับผม เอาง่ายคือคันนี้มีแค่ ไฟเปิดเวลาตอนกลางคืนเฉยๆนะครับ ไฟอย่างอื่นมันไม่มีหรอก เพราะว่าเป็นรถแข่ง นะครับผม แต่ว่ารถแรลลี่เนี่ยเขาต้องมีครบ เพราะว่ารถแรลลี่เขาต้อง วิ่งบนถนนอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ นี่พวกถนนบนชาวบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นรถสนามอย่างอันเนี้ย มัน เป็นสนามพิเศษอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ารถแรลลี่อ่ะเขาแค่ปิดถนนบนเขาอะไรอย่างนี้ แล้วก็แข่งเฉยๆ นะครับผม โอเค มี อันนี้ นะครับผม แล้วก็ปกติ อันนี้ นะครับ แล้วก็ปอร์เช่ แรลลี่คันนี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับผม มีรถคันนี้แล้วก็คันนี้นะครับ ที่ผมซื้อมาได้ นะครับผม เป็นรถ Track Pass 1 Limited 2 นะครับผม มูลค่าทั้งหมดเท่าที่ให้ผมตีนะครับผม Limited เนี่ยตีไปเลย 20 ล้าน คันนี้อีก 15 ล้าน 35 ล้านนะครับผม โอเคนะครับ ผมถึงขั้นขาย ผมน่าจะขายอะไรอะ รถสักคันไปนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าผมขายอะไรไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ